สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หุหุ ยังมีความจะให้ ทนายสุรชัย ทนายคนใหม่ทำคดีตามใจ YouTube เจ็ดจังไรบานกันอีกหรือ หลังจากเอาเวลาในเพจมุกดาหารมาอ้าง ไม่ขึ้นแล้ว ทีนี้ไปเอาเวลาที่น้าแต่ให้สัมภาษณ์แบบกะเอา โดยวางฐานในตอนนั้นตามที่ใครๆเล่ากันมาพูดกันมาว่า พี่สดิ้งตื่นตอน 9:01 น.ไม่เห็นน้องชมพู่ก็ออกตามหา ดังนั้นพอนักข่าวไปถาม ใครๆเขาก็จะใช้นาฬิกากะตัวนี้เป็นตัวตอบ ทำไมไม่คิดว่าเรื่องนี้มันก่อนที่ผลสอบพอทจะออกมา และก่อนที่จะมีการเอาโทรศัพท์ทุกคนไปตรวจสอบ และไม่คิดหรือว่าตำรวจเขาตรวจสอบแล้วทุกอย่างอยู่ในสำนวนแล้ว หรือทนายชุดเดิมได้คุยกับพยานไปแล้ว รู้แล้วว่าเวลาที่น้าตายโทรหาน้าฝนจริงๆ ไม่ใช่ประมาณ9 โมงแต่เป็น10 โมงกว่า เพราะทั้งสองน้าตายน้าเสริมไปเกี่ยวหญ้าจนถึง10 โมงมีพยานยืนยัน และเรื่องนี้มีสมพรยืนยันว่าพอรู้เรื่องจากสดิ้งก็โทรแจ้งแม่น้องชมพู่แล้วขี่รถมาที่บ้านน้องชมพู่แล้วเจอน้าต่ายน้าเสริมก็ได้แจ้งเรื่องน้องชมพู่หายกับทั้งสองที่เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วเอาหญ้ากลับมาดังนั้นน้าต่ายจึงโทรหาน้าฝนหลังจากที่รู้เรื่องจากสมพรหยุดวิเคราะห์เรื่องเวลาหายแต่วิเคราะห์เรื่องเส้นผมเส้นขนน่าจะหาทางออกให้จำเลยง่ายกว่าและวิเคราะห์หาพยานให้จำเลยว่าเห็นคุยกับพ่อแบมจริงแต่เป็นตอน 7:30 น.ไม่ใช่ 9:15 น.จะดีกว่าน่าลุ้นกว่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แค่ทนายตั้มหลุดพ้นมาได้ หนูไม่สน4สน5สน8กับพวกมันเลยค่ะป้า จะนั่งดูเฉยๆรอวันศาลตัดสิน ทนายตั้มได้พ้นบ่วงวงกรรมมาได้ จากตรงนั้นถือว่าดีแล้วค่ะ ต่อไปทีมทนายใหม่จะทำแบบไหนก็แล้วแต่ ความฉลาดความคิด และมีมุมมองของมนุษย์แต่ละจำพวกมันแตกต่างกัน ขาวอาจถูกมองว่าเป็นดำหรือดำเป็นขาว สำนวนอยู่ที่ศาลแล้วจะแก้ตัวแบบไหนก็เลือกเอา เอาตามที่ถนัดค่ะ พยานอ่อน ก็แก้ต่างให้จำเลยไม่ขึ้นหรอกคงค้าความไปอีกนาน จำเลยคงมีเวลา ทำมาหากินไปอีกหลายปีในคดีนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ปล่อยให้พวกมันวิเคราะห์ให้ไฟ บรรลัยกัน เผาผลาญพวกมันให้มอดไหม้ไปด้วยกันค่ะ ฟังป้ายานเถิดจะเกิดผล อย่าพากันคิดเอาเองจะเละ จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่มีใครคนไหน มีความคิด คิดถึงเรื่องที่ป้าแนะนำ เลยฉลาดกันจริงๆนะ เรื่องโง่ๆฮ่าฮ่าฮ่า ต้องเอานิทานนายซอผสมกับนิทานป้าจ๋า เข้าสำนวนเลยสิ จบกัน ตอนนั้นดูเหมือนว่า รู้ว่าใครเป็นคนทำให้น้องผลไม้เสียชีวิต ถึงได้บอกกับผู้คนให้สกัดจับคนร้าย ขนาด รู้ขนาดนั้น ทำไมไม่พาตำรวจไปจับคนร้ายคนนั้นซะเลยล่ะ หรือมโน ความชั่วทุกอย่าง แม้ไม่มีใครเห็นก็ชั่ว เพียงแต่จะชั่วเร็วหรือชั่วช้า หากมีคนเห็นก็ชั่วเร็วแต่ถ้ายังไม่มีคนเห็น ก็ชั่วช้า ฝากไว้ให้คิด พลแตน ทนายอย่าลืมนะ จำเลยคือเจ้านายต้องเชื่อจำเลยเท่านั้น และ ไทม์ไลน์คนอื่น ต้องให้ตรงกับจำเลยล่ะ มโนนะสิ เพราะไอ้พวย กรรมกำลังทำงานของพวกมัน คิดไม่ออกพวยเอ้ย มโนขึ้นมาเอง พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวแบบไหน เลยพูดมั่วๆผู้ร้ายมันชั่วโดยสันดาน จิตใต้สำนึก จึงไม่มีหน้าด้านหน้ามึน ทำได้ แสดงทุกอย่าง แม้อยู่ต่อหน้าคนมากมาย ดิ้นดิ้นดิ้น ต่อไปอยู่นิ่งเมื่อไหร่ เครียด ตายแน่ คำให้การครั้งแรกสำคัญที่สุดครับ หลักฐานสำคัญของจำเลยที่1คือ โทรศัพท์มือถือ หลักฐานสำคัญของจำเลยที่2คือ เส้นผม คนเราหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอกครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ไม่รอด พวกมึงรอรับผลกรรมได้เลย อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ